โอ้โห แมงคาม ไม่เคยกินนะพี่ดาว
อืม
กินไงอะเขากินด้วยเหรอเดี๋ยวนี้ฮะ
อืม
เขากินแมงคามกันด้วยเหรอ
ไม่มีใครคุยด้วย
ฮะเขา
กินแถวนี้กิน
กิน
เหรอ โอ้โห เคยแต่เอามากัดกันอะอยู่นี่เขากินแมงคามกันด้วย เดี๋ยวเอาปีกออก
ลองชิมดิอร่อยไหมน่ะ
เดี๋ยวเอาปีกออกก่อนอืมอยากรู้ว่าเหมือนกันว่ามันรสชาติยังไงเนาะขาก่อน
อืม
ดูดิ
เอา
กินแล้วนะ
เออ เป็นไง
อืม มันดีว่ะ อืมอร่อยดีว่ะเลยแมงคามทอดอ่ะอืมเขาก็กินได้นะ
อร่อย
ไหนกินดู
เขา อืมอืม
อร่อยไหม
อร่อยอยู่แค่ว่าตัวเมียมันจะมันเยอะ
แต่ไม่มี
มันจะอร่อย
ไม่มีตัวเมีย
ไม่ใช่ตัวผู้ว่ะในตัวเมียวะตัวเมียจะไม่มีเขาเนาะ ตัวเมียไม่มี
เอาตัวใหญ่ๆดู
ตัวไหน ตัวเนี้ยเนาะเนี่ยเนาะ
นั่นแหละ
ตัวหนึ่ง
อืม
มันแกะปีกออกปีกมันแข็ง ใครไม่เคยกินนะ แกไปหามาจากไหนวะเนี่ย ฮะ พี่ดาวแกไปหามาจากไหนอะ
เขามาให้
กิโลเท่าไหร่เนี่ย
ไม่เขามาให้เฉย
เหรอ
อืม
เอาเอาเนี่ยอืม ก็เหมือนพวกหนอนพวกอะไรอะนะ
ก็เหมือนได้ไงมันเป็นแมงคำ
เหมือนด้วงอะอืม
ไปเล่
มันมัน
ไปเล่ถ่ายกี่นาทีสอง
อืมอืมเดี๋ยวกินอีกตัวหนึ่ง
อืม จ้ะ
แบบมันอร่อยอะดูละ
ใช่ น่าจะอร่อยมากอ่ะ
อืมอร่อยเลย <laughs> อร่อยใจไม่เคยกินอ่ะ มาอยู่โคราชบัดเองได้กินแต่นี่เขาเรียกอะไร แมงคาม
แมงคาม
แต่บ้านผมก็แมงคามเนาะนะเนี่ยนะสุดท้าย อืมเดี๋ยวน้องๆเขาไม่ได้กินกัน กินหมด
ถ้าอยากกินหัว
เอาเลย
อืมพี่ดาวสุดยอดเลย
ลุกเลย
หามากินมาทอดกินเหมือนแมงเลย
อืม
อืมบ๊ายบาย
ถูกไหม
แซ่บหลาย